ขอเจริญพรแก่ผู้ที่ ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบสวัสดี กัลยาณมิตรธรรมทุกๆท่าน อุบาสกอุบาสิกาทุกคน ผู้ที่ ตั้งใจประพฤติตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ก็จะมาพูดถึง หลักการ ปฏิบัติธรรมอานาปานสตินั้น นำไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ สมาธิก่อน สมาธิกับกรรมฐานเนี่ยจะไม่เหมือนกันจะแตกต่างกัน บางคนก็เข้าใจผิด ก็เลยเอาสมาธิกับกรรมฐานไปรวมกัน พอไปนั่งสมาธิแล้วก็ไปติดความนิ่ง ไปติดความว่าง ไปติดความเฉยๆ ไปติดความรู้สึกสุขสบาย รู้สึกสงบก็เลยคิดว่านั่นแหละนั่งกรรมฐานแล้ว เป็นการที่เข้าใจผิดเป็นอย่างยิ่ง สมาธินั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอน เป็นสมาธิของพวกฤาษี ฤาษีชีไพรอะไรอย่างนี้กัน อุทกดาบสอารามดาบส ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ ท่านก็ได้เรียนวิชาสมาธิเข้าฌานจนบรรลุ สมาบัติ 7 สมาบัติ 8 แต่ก็ สิ้นความรู้ของอาจารย์ และตอนนี้เจ้าชายสิทธัตถะก็ไม่อาจที่จะรู้แจ้งแทงในธรรมได้ ไม่อาจที่จะดับทุกข์ได้ ตอนอยู่ในฌานอารมณ์รักโลภโกรธหลงกิเลสราคะจะไม่มี เพราะว่าถูกอารมณ์ของฌานควบคุมไว้ พอออกจากฌานมาก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม นั่นแหละคือโมหะคือความหลง คืออวิชชาคือความไม่รู้ ความโง่เขลาปัญญาก็เลยเป็นแบบนั้น พวกฤาษีก็เลยพากันนั่งมาแบบนั้นแบบนั้น แสดงการเข้าฌานนั้นเป็นไปเพื่อการแสดงอิทธิฤทธิ์ได้สามารถหายตัวได้ สามารถทำให้คนเข้ามาศรัทธาได้ สามารถทำให้เกิดเมตตามหานิยมได้ด้วยอำนาจของฌาน แต่มันไม่อาจที่จะพ้นจากความทุกข์ได้เลย ซึ่งอานาปานสติตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มันจะต้องใช้สติปัญญาในการไตร่ตรองถึงไตรลักษณ์สาม ไตร่ตรองถึงพิจารณาถึง อริยสัจสี่ ซึ่งสมาธิมันไม่เหมือนกันไง สมาธิมันนั่งนิ่งๆ นั่งเพื่อให้ได้ความสงบ นั่งเพื่อให้ได้อารมณ์สุข บางคนไปติดความนิ่งไงไปติดความสงบอย่างเนี้ย พอไปติดความนิ่งไปติดความสงบก็เลยเข้าใจสภาวะ ว่ามีอัตตา ว่าเป็นเราว่าของเราว่าของเขา จึงเกิดอุปทานยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า เมื่อเข้าไปนั่งสมาธิแล้วและตอนเนี้ย เกิดความหลงในฌานเกิดความติดในอารมณ์สุขกลายเป็นมิจฉาสมาธิเกิดขึ้น นั่งไปนานๆพาให้เกิดโมหะจริต โทสะจริตราคะจริตเป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองอย่างหนึ่งซึ่ง ไม่ถูกต้องตามครองธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่งให้ตายนั่งยังไงก็ไม่มีทางที่จะบรรลุธรรมไม่มีทางที่จะถึงธรรมการที่เรามาฝึกปฏิบัติธรรมนั้นเราจะต้องละความอยาก ความอยากมันเป็นตัวตัณหาอย่างหนึ่ง ตัวตัณหาอย่างหนึ่งยิ่งเรามีความอยากมากอยากบรรลุธรรมอยากเข้าถึงธรรม ความอยากมันเป็นสภาวะตัณหาใช่ไหม ใจมันจะร้อนรุ่มเป็นอย่างมากนั่นเองซึ่งการปฏิบัติเราต้องตัดความอยากออกไป แต่อานาปานสติตามคำสอนของพระศาสดาเป็นไปเพื่อเผากิเลสเป็นไปเพื่อทำให้รู้แจ้งแทงในธรรมนั่นเอง ขณะที่เรานั่งเจริญอานาปานสติไป เราก็พิจารณาดูลมหายใจเข้าออกโดยการที่เราไม่ลืมลมหายใจเข้าออกคือมีสติตั้งอยู่ ในปัจจุบันทุกขณะ มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอด สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้เนื้อรู้ตัวประมาณนี้ หูได้ยินเสียงมีสติรู้ว่าหูได้ยินเสียงโดยไม่ไปยินดียินร้ายขณะที่หูได้ยินเสียงวิญญาณไปตั้งอาศัยตามเสียงที่ ได้ยินหากเราไม่มีสติรู้ทันใจมันจะฟุ้งซ่าน เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั่นเอง พอเรานั่งไปนานๆนั่งไปนานๆสักพักหนึ่งเราไม่เคยนั่งใช่ไหม เราก็จะมีอาการปวดตามเนื้อปวดตามตัวปวดหลังปวดเอวปวดคอปวดหลังอะไรเงี้ย ปวดขาอาการทุกขเวทนาเกิดขึ้นเป็นอาการที่เรียกว่าสภาพทนได้ยาก มันจึงปวด เหตุใดมันจึงปวดเพราะว่ามันเป็นสภาพที่เราไม่สามารถบีบบังคับบัญชาการมันได้เพราะว่ามันเป็นอนัตตาคือความ ที่ไม่ใช่ตัวตนประมาณนี้ เนี่ยอริยสัจสี่ก็เกิดขึ้นในขณะที่เรานั่งอยู่ สติปัฏฐานสี่ก็เกิดขึ้นกายเวทนาจิตธรรมก็เกิดขึ้นนะ กายรู้ว่ากายกำลังหายใจรู้ว่ากายกำลังนั่งเวทนารู้ว่าทุกข์รู้ว่าสุขรู้ว่าหนาวรู้ว่าร้อนรู้ว่าเฉยๆอุเบกขาก็เป็นเวทนาอย่างหนึ่ง จิตก็คือความคิดขณะที่เราคิดเรื่องอะไรวิญญาณไปตั้งอาศัยที่นั่นทำพิจารณาการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปของไตรลักษณ์อนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขัง ไม่อาจทนสภาพเดิมได้ ขณะนั้นก็ให้เราเฝ้าดูอารมณ์ทุกขเวทนาไปที่มันเกิดขึ้น ดูว่ามันจะเกิดขึ้นดูว่ามันจะดับไปอย่างไรให้เราดูไปดูแบบเฉยๆดูแบบนิ่งๆโดยที่เราไม่ไปยินดีร้ายดูแบบเบาๆอาการทุกขเวทนามันก็จะอยู่ได้ไม่นานเห็นไหม มันก็จะตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป สภาวะจะเป็นไปประมาณนี้ พอเรานั่งไปนั่งไปสักพักหนึ่งนิวรณ์ทั้งห้าเกิดขึ้นอาการง่วงเหงาหาวนอนเกิดขึ้น เรามีสติรู้เท่าทัน เวลาเราปฏิบัติเนี่ยเราจะต้องมีอิทธิบาทสี่ด้วยนะไม่ลืมอิทธิบาทสี่ เพราะว่าอิทธิบาทสี่จะทำให้การปฏิบัติของเราก้าวหน้ายิ่งขึ้นหากไม่มีอิทธิบาทสี่เราจะท้อแท้ในการปฏิบัติ แล้วก็ปฏิบัติผิด ซึ่งการปฏิบัติเราจะต้องประกอบไปด้วยมรรคมีองค์8ด้วยนะหากเราไม่มีมรรคมีองค์8ยังไงเราก็ไม่มีทางรู้แจ้งแทงในธรรมได้ เพราะว่ามรรคมีองค์8นั้นเป็นไปเพื่อ ดับทุกข์ทั้งปวงเป็นไปเพื่อวิมุตตินั่นเองฉันทะของอิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่ก็จะประกอบด้วยฉันทะความพอใจยินดีในการปฏิบัติธรรมปรารถนาให้การปฏิบัติธรรมประสบความสำเร็จวิริยะคือความภาคเพียรในการปฏิบัติธรรมโดยการขยันปฏิบัติไปเรื่อยๆเพื่อทำให้การปฏิบัติออกมาดีและมีมานะอดทนอย่างไม่ย่อท้อจิตตะจดจ่ออยู่การปฏิบัติธรรมโดยไม่ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์อื่นคือประคองสติไว้ วิมังสาแก้ไขการปฏิบัติธรรมให้ออกมาดี ใช่ไหม ขณะที่เรานั่งไปนั่งไปนั่งไปแล้วตอนนี้ใจมันคิดความคิดเกิดขึ้นสัญญาเกิดขึ้น คิดถึงอดีตที่ผ่านมาบุคคลอันเป็นที่รักของเราไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเราน้องสาวเราน้องชายเรา เขาได้จากไปได้เสียชีวิตจากไปคนเราพบเพื่อรอวันที่พลัดพรากจากกันขณะที่เราคิดวิญญาณไปตั้งอาศัยคือสัญญา ความคิดไปตั้งอาศัยที่สัญญาหากเราไม่มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ เราลืมลมหายใจมันก็จะเกิดความกระเพื่อมเกิดความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเกิดความ หงุดหงิดขุ่นเคืองใจความเศร้าหมองเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นเลยนะให้เรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ แล้วเราก็ดูอารมณ์ความคิดไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปยังไงเราดูไปเห็นไหมเป็นสภาพทนได้ยากไง มันจะเกิดความคิดเกิดขึ้นเห็นไหม เวลาความคิดมันเกิดขึ้นเราก็ห้ามมันไม่ได้เพราะมันเป็นความไม่ใช่ตัวตนไงนามสมมุติ ให้เราพิจารณาดูอาการ ความคิดไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไงพิจารณาไปใช่ไหม เวลาเราปฏิบัตินั้นเราไม่ได้คิดไปในแง่อื่น ความคิดมันก็ดับไปแล้วตอนเนี้ยมันจะเกิดความโล่งๆเบาสบายเย็นชุ่มฉ่ำภายในใจเกิดขึ้น น้ำตาไหลซ่าๆเกิดขึ้นตัวเบา วิวเกิดขึ้นเห็นไหมจะเป็นไปประมาณนี้ มีความเย็นชุ่มฉ่ำภายในกาย ภายในใจเกิดขึ้นเป็นปิติเป็นสุข เกิดวิตกวิจารเห็นไหม คือมันจะเริ่มอาการที่เรียกว่าพิจารณาคำบริกรรมโดยอัตโนมัติ สมาธิเราเริ่มหนักแน่นแล้วตอนนี้มันก็จะเป็นอารมณ์เดียวไม่มีอารมณ์อื่นมาแทรกมาแซงจากคณิคาสมาธิก็เลื่อนมาเป็นอุปจารสมาธิกลับมากลายเป็นอัปปนาสมาธิเกิดขึ้น ขณะนั้นเป็นอารมณ์เดียวไม่มีอารมณ์อื่นแทรกแซงก็เข้าไปสู่ปฐมฌาน ขณะที่เข้าไปสู่ปฐมฌานแล้วเราทำยังไงต่อ แล้วก็พิจารณาอารมณ์ปฐมฌานไป พิจารณาการเกิดการดับไป การปฏิบัติก็จะประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้แจ้งแทงในธรรมนำไปสู่การที่เราจะได้ความเป็นพระโสดาบันนั่นเอง ประมาณนี้ เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วเป็นชาวบ้านชั้นเลิศและตายไปไม่ต้องตกอบายภูมิปิดอบายภูมิทั้งปวง จดจ่อตรงต่อพระนิพพาน เกิดอีก7ชาติก็ได้อรหันต์ เกิดอีก3ชาติอรหันต์ เกิดอีกชาติเดียวอรหันต์ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองประมาณนี้